ซึ่ง นี่เป็นชุด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พระประแดงพระประแดงรอทอสอนอพระประแดงเข้ามาด้วยไง
อ๋อเขาจะเอาร่วมด้วยใช่ไหม
อ่ะกับตอนที่
ไม่
เกิดเหตุเข้ามาด้วยไง
ก็
ผมต้องทำบันทึก
วันนี้มาจับคุณในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
เดี๋ยวมันจะเยอะพี่ ใช่
นะครับ
เพราะว่า
ตามหมายจับ
พาเข้ากองก่อนดีกว่าไปคุยที่กองเพราะว่ายังไง
ของศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พระประแดงก็จับได้อยู่แล้ว
ซึ่ง คุณเป็นผู้ต้องหา
นี่ท้องที่ที่เกิดเหตุ
ที่ฉ้อโกง บริษัทที่คุณหลอกขายถุงมือยาง
เสียงไม่ได้นะ
จำนวน
ครับพี่
9,700,000 แล้วก็แบงก์การันตีของคุณก็เป็นแบงก์ปลอมเป็นเอกสารปลอม นะ
สวัสดีกฤษณะเชิญยุทธครับเดี๋ยวจะคุยกับ
นั้นก็ เดี๋ยวก็ขอเชิญตัว นะครับ ไปที่โรงพัก
แป๊บเดียวพี่
นะครับ
ไม่ถึงชั่วโมง
ใช่หมายจับที่เป็นชื่อคุณไหม นะตามภาพตามอะไรถูกต้องไหมครับ แต่เดี๋ยวผู้เสียหายเขาก็จะตามคุณไปที่โรงพักนะ
เบอร์อะไรนะพี่
อันนี้รถคุณไม่ใช่เหรอ รถของคุณป่ะ
แค่นี้พี่
ก็เดี๋ยวตกลงเอาไปกองปราบก่อนหรือว่าจะเอาไป พระประแดงเลย
เข้าไปกองปราบ
กองปราบก่อนนะ
ก่อน
โอเค
ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปรับ
คุณจงก็ไปรับนู่นจากพระประแดงไอ้จากกองปราบ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจัดการให้หมดเลยแต่นายบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปด้วยกัน
นะครับ ก็วันนี้
กองปราบนี่นะ
แล้วมีคนเอารถไปว่ามีคนขับรถว่า
แล้วคนขับรถมีไหม
เขามีรถ
เอารถไปเลยครับเพราะว่ารถคุณอ่ะคุณไม่เอาไปแล้วใครเอาไปอ่ะ เพราะเราจับคุณในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ไม่ใช่พี่ให้เข้ารถเองไหมพี่ให้
ไม่เดี๋ยวเราคุมไปอยู่แล้วเราต้องเอาคนของเราคุมไปอยู่แล้ว
ไม่เราตัวต้องไปเรา
ตัวต้องไปกับเราแล้วเขา นี่พี่เป็นเพื่อนเขาป่ะ
พี่นะครับ
ตำรวจ
เดี๋ยวพี่นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะพาเข้า
ไปที่กองปราบก่อน
ใช่ครับกองปราบ
เนี่ย ใกล้ๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวน้องให้คนขับรถไปก็ได้น้องไป
น้อง
ตำรวจดีกว่า
ไปกับพวกเราอ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ เพื่อนน้องที่อยู่ข้างบนอ่ะ
ในนี้มีอะไรทรัพย์สินมีอะไรไหม
มารถไป
ดูนี่มีอะไรที่ สายชาร์จ
ไม่เป็นไรคุณจะเอาอะไรคุณได้
นอกจากสายชาร์จแล้วมีอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่มีอะไรเป็นทรัพย์สินที่มีค่านะ อะไรพวกนี้
เอาบัตรประชาชนไปด้วย
กองเราให้รถเขาไปเลยให้เขาให้ญาติเขาไปเลยดีกว่าให้ญาติเขาไปเลย
แล้วถ้าเกิด ญาติจะรถเอง
ไม่คืออย่างนี้
รถไม่
คือรถเนี่ย นะเราไม่ได้ติดใจนะคุณมีคนมารถไปไหมแค่นั้นเอง
อันนั้นเพื่อนคุณใช่ไหม
มีเพื่อน
เพื่อนคุณเปล่า
ให้เขาขับไปได้ไหม
ให้เขาขับไปได้ไหมที่กองปราบอ่ะ
พี่ ช่วยขับรถไปได้ไหมครับ ขับรถน้องเข้าไปได้ไหม อ๋อใช่เอากุญแจให้
คุณก็ให้เพื่อนคุณขับรถไปที่กองปราบไปได้อยู่นี่เองใกล้ๆเอง
เดี๋
นะข้างแดนนั้นไม่เก่าอ่ะ
ยวน้องก็นั่งรถตำรวจไป
ก็เดี๋ยวน้องไปนั่งไปกับพี่
ครับ
ผมร้อยด้วยชัยกร
ครับ
สบายใจได้สบายใจได้ผู้กองเขา
ทรัพย์สินที่มีค่าเก็บไว้ดีนะ แล้วตำรวจเราก็จะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินคุณ
พี่อยู่ตรงข้ามนี่เองครับอยู่ตรงข้ามเลยครับเนี่ยตรงข้ามครับครับ
อะไรที่ เป็นทรัพย์สินเนี่ยให้เพื่อนเราไปแล้วก็ให้เพื่อนรับผิดชอบนะ
ที่ตัวน้องไปก็พอละ
คือเราจับคุณเนี่ยตามกฎหมายนะครับ อะไรที่เป็น ของคุณคุณก็เอาไปนะ นี่เป็นปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับชมรมวิทยากรรม แล้วก็ชุดสืบสวนสภ.พระแดงแล้วก็ปคม.
พาขึ้นรถเรา
ไม่คืออย่างนี้ รถพี่คันนี้ใครจะขับไป นะ ไม่คุณ จะขับไปเองหรือว่ายังไงหรือจะให้น้องเขายังไงใครจะขับ
ให้ผมมีคันหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็พี่ขับไปก็ได้แต่ว่าตัวผู้ต้องหานี่เราต้องเอาไปที่กองปราบก่อน
ได้
นะ
ไป
แล้วก็ไปประกันชั้นศาลแล้วกันนะเราไม่ให้ประกันชั้นสอบสวน
ทำไมครับ
เขาพี่ไปประกันชั้นศาลอ่ะเพราะจับตามหมายจับศาล
แล้วอันนี้เราไปยื่นประกันตัวที่กองปราบได้ไหม
ก็ที่ศาลสมุทรปราการพรุ่งนี้
ศาลสมุทรปราการพรุ่งนี้
พี่เดี๋ยวเอางี้ไหมเดี๋ยวผมขับคันนี้ไปแล้วพี่นั่งไปกับผม เดี๋ยวผมจะขับเข้ากองปราบ
ไม่ผมต้องเอารถผม
อ่ะแล้วกุญแจรถคันนี้อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้คือ
นี่อยู่ผู้หญิง
มา
ผมเอาผู้ต้องหาไป
ผู้หญิงกุญแจรถมา
ส่วนพี่จะทำอะไรก็เรื่องของพี่
เดี๋ยวต้องไปกับผมด้วยนะ
นะ
จะได้สบายใจ
สบายใจจะได้สบายใจ
ให้น้อง